ครับกราบสวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามผลงานของทางช่องเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวเล่หลัง มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรคุณคนทุนน้อยไปเลี้ยงหรือว่าอ่า ท่านที่อยากเลี้ยงงัวแต่ว่าบ่อยากลงทุนหลายอยากเลี้ยงงัวพัฒนาสายพื้นบ้านของเฮาก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ อ่า ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางโดยบ่ต้องมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้น อ่าถ้านอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่เฮาส่งให้ฟรีแล้วถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียดผมก็ส่งให้ฟรีครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียด ก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเลยครับพี่น้องครับอ่าผมสิเว้าราคาขายเลยเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวต้นคลิปผมสิกล่าวเป็นราคายกท้ายคลิปสิเป็นราคาแยกเลยครับ อ่างัวอยู่นี่ ตัวใดมีตำหนิผมก็สิบอกไปในคลิปไปเลยครับตัวใดบ่มีตำหนิก็บ่ได้กล่าวเลยครับพี่น้องครับตัวใดอ่าทับแล้วก็สิบอกว่าทับไปเลยครับ อ่าหันเข้ามาเลี้ยงงัวบัดนี้ครับมีแม่ลูกทั้งหมดสามโคมเป็นแม่ลูกเมียสองแม่ลูกผู้หนึ่งเลยครับพี่น้องครับอ่า ราคายก ผมคิดสามหมื่นห้าพันบาทพ่อครับพี่น้องครับงัวหกตัวเลยครับสามหมื่นห้าพันบาท ได้ตัวเมีย ห้าตัวตัวผู้หนึ่งตัว อ่า ซื้อหาแถมหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าประกอบด้วยก็ยังไงเนี่ยนี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองลูกสาวอยู่ห้าเดือนแม่ทับได้สามเดือนเอาไปรุ่นทองเอาครับแม่นี่ครับ เอาไปรุ่นทองเอาเปอร์เซ็นต์ทองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องได้ครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดครบเครื่อง ลูกโบดแม่โบด นี่ครับ อ่าแล้วก็ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบห้าบวกแม่ว่าจิวลูกสาวลูกผสมบามันแม่ตำหนิด้วยครับ อ่าแม่ตำหนิขาทกตอนออกโตครับพี่น้องครับ นี่ครับออกโตแล้วก็ปกติครับยางล่าขาเกิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังท่านไอ้ได้ทับด้วยครับลูกสาวอยู่สี่เดือน นี่ครับ อ่าผมพยายามสิไล่เมืองว่ามัน มันแงะยางขาล่าขาเกิ้งครับมันมันสิทกตอนย่ำเศร้าตอนออกโตครับพี่น้องครับนี่ครับยิบแล้วก็แล้วครับ นี่ครับเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ได้ความสดได้ลูกสาวสวยๆครับ นี่ครับ สาวงามเลยครับลูกสาวว่าจิวผสมบามันครับ นี่ครับตัวเมียก็สดๆครับ งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็ แม่ลูกผู้ งัวลูกแรกแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบสอง ตัวนี้ท้องว่าต่ำก็สามเดือนสี่เดือนครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาครับแต่ว่าท้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ อ่าก็สิว่าท้องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เจ้าของเก่าเราก็บอกว่ามันทับตั้งแต่ลูกมันได้เดือนกว่าครับพี่น้องครับ แล้วก็มันมีเมียกออกน้ำครับพี่น้องครับเมียกแบบงัวทองครับลูกไส้อยู่หาเดือนกว่า นี่ครับ ท้องสามสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวลูกแรกเลยครับเมียลูกผู้ นี่ครับราคายกเอาแชร์สามหมื่นห้าพันบาทเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าบัดนี้เว้าเลี้ยงราคาแยกครับพี่น้องครับ เว้าเลี้ยงราคาแยกอ่า ผมสิไลจากถือไปหาแพงครับแม่ลูกเมียคมที่มีตำหนิเนี่ย เอาไปหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพ่อครับพี่น้องครับคมนี่ตีขายขาดทุนหรอครับพี่น้องครับเพราะว่างัวมันหลายตัวตอนซื้อมากก็บ่ได้เช็คตอนขึ้นรถนะครับพี่น้องครับ ไปจับสวยๆมันก็บ่ออกอาการเนาะครับ พองัวขาโถกมันสิออกอาการยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ถือนี่เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้อีกโดนครับงัวสดๆด้วยครับพี่น้องครับ ได้พันธุ์ใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับพันธุ์ว่าจิว อ่าได้ลูกเมียสวยๆครับหมื่นสามพันห้าร้อยบาท อ่า ส่วนแม่ลูกผู้เนี่ย อ่าเอาไป หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยบาท นี่ครับแม่ลูกผู้ผมนี่ส่วนแม่ลูกเมียโค้มขามโบขาวโบดนี่เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับนี่ราคาแยกเด้อครับพี่น้องครับ ฟังบ่เข้าใจหมองใด อ่า ก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ อ่าพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกาเช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบแล้วครับพี่น้องครับ อ่าถ้า อ่า บ่มีผู้มาเข้าก็สิเลี้ยงไว้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยว งัวมันก็ขยับราคาขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเจ้าน้อยนี่ คนเจียวเขาออกคนก็หางัวเขาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับมันก็งัวก็ต้องขยับราคาขึ้นครับเป็นไปตามกลไกของการการตลาดแล้วครับพี่น้องครับ บ่ได้ซีเรียสครับพี่น้องครับ มักแบบใดจัดให้ได้ตลอดครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ